ตอนนี้ มายูกับน้องไอเดียจะมาเล่นไก่กันนะคะเอาไก่มา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องไอเดียได้ยินเสียงไก่โอกแล้วจะรู้สึกยังไง
เอ๊ะ เอ๊ะชอบอ่ะลูกเอ้ย เอามาเอามาเอามา อยากได้นะอยากได้อยากได้ โอ้ย ไม่ต้องไฟเป๊ะเดี๋ยวจังน้อง
อุ้ย นี่นะครับ น้องไอเดียมาเล่นบ้านพี่มายู นี่นะพี่มายู อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อะไรลูกชอบใจอะไร เอามาที่ให้ลูกถือ เบาๆอย่าดังอย่าโดนตี
อุ้ย เอ้ยอมไม่ได้ อุ้ยลองอู้ อู้อู้ อู้ ชอบไหมลูก ชอบไหมลูก อุ้ย พี่มายูนั่งงงครับอะไรวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมไอเดีย อืมอืมอืม
ชอบอ่ะลูก
ชอบลูกจะทำเสียงเป็นไก่ไง เอ๊ะ เอ๊ะ
ฉันต้องไปซื้อมาให้มึงแล้วเนี่ย
นี่ครับเจ้าของไก่
เจ้าของไก่นะคะ จะโดนไอเดียขโมยมานะ
โอ้ นี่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 เจ้าของไก่จะเอาคืนแล้วครับ
นี่เอาอะไรนี่เอาก็ซิล่า
เอายังไงเอายังไง
นี่มายูจะเอาคืนแล้วครับ
เอ๊ะมายูบอกเอามาคืนเลย เหมือนน้องไอเดียจะชอบนะเฮ้ยอมไม่ได้อมไม่ได้ลูก
มายูเอาคืนไปแล้
นี่ น้องมายูเอาคืนไปแล้ว
ว มายูจะกินขาไก่
อุ้ย
มายูจะกินขาไก่มันอมไม่ได้เลย
อุ้ย อุ้ยไอเดียก็จะเอานะครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวจะมีการแย่งกันหรือเปล่า
ของพี่มายูลูก หนูมายูกิน มายูดีใจได้ไก่คืนนะคะ
อุ้ย
ไอเดียไม่ยอมค่ะไอเดียไม่ยอม
อันนี้
ไอเดียไม่ยอมไอเดียจะเอาไก่เหมือนกันนะลูก
ไอเดียโวยวายครับจะเอาไก่มา
พี่มายูไม่ให้นะคะพี่มายูไม่ให้นะล็อกคอไก่แน่นเลยนะ
มา ลุงขอลุงขอ ลุงขอ ลุงขอให้บ้าง ให้แล้วให้แล้ว
เดี๋ยวนะ น้ำดีขวดน้ำจะหก โอ้โห อะไรลูก ไม่เอาไปไม่เอาไปพานไม่เอาลงไปลูก ไปใส่รองเท้าให้น้องใส่รองเท้า จะเหยียบน้ำพันใส่เท้า
<laughs>
ว้าว
เบาลูกเบาลูกเบาได้เบาครับ มายูก็จะเอาคืนนะ
แบ่งกันเล่นนะลูกแบ่งกันเล่นพี่น้องกันนะ
แบ่งกันเล่น เดี๋ยวไอเดียค่อยมา
มายูซัดขาไก่ไปแล้วค่ะไอเดียว่ากินขาไก่ทำไมมายู เหรอ นะคะตอนนี้ศึกแย่งไก่นะคะศึกแย่งไก่คว้าได้ทั้งคู่ แพ้มาอยู่นะคะลูก
โอ้ยติดคอ น้ำลายติดคอแล้วลูก
ใช้เสียงอย่างเดียวสู้ไม่ได้นะลูกรู้ไหม มายูแข็งแรงกว่านะคะ
ย้อยย้อย ย้อย ไว้อ่ะลูก
มายูแข็งแรงกว่าได้ไก่ไป ตอนนี้ถึงตาไอเดียนะจ๊ะ ไอเดียล็อกคอไก่
โอ้
ดีใจอ่ะลูก ว้าว
โหดีใจ
โอ้โหน้ำลายย้อยเป็นทางเลย
ดีใจ ดีใจจัด
มายูไม่ยอมมายูเอาคืนนะคะ
มายูจับขาแล้วอุ้ย
ดึงขาไก่ โอ้โหมายูแรงดีจริงๆเลยไอเดียสู้แรงมายูไม่ได้
ดึงคืนไปแล้ว มายูนะครับใช้แรงแต่ไอเดียเนี่ยใช้เสียง
มายูกินขาไก่อีกแล้วลูก
ย้อยแล้วอีก
ไอเดียใช้น้ำลายพ่นนะคะ กินขาไก่ไม่ได้ ครูนะคะไอเดียครู มายูบอกไม่สนใจ ศึกนี้จะจบยังไง
ให้ลุงเหรอ
โอ้โห
ทำไมเสียงดีจังวันนี้ เจ้าไก่อะดิ
แล้วไอเดียก็พลาดอีกแล้วมายูได้ไปแล้ว
จะระวังทิ่มหน้าลูกนะ
โอ้ยเบาๆสิลูกหน้าแดงหมดแล้ว
โอ้โห
เบาๆลูก ถอดรองเท้าน้องนะพี่เล่น
เดี๋ยว ให้มายูไปเล่นก่อน ของมายู
วันนี้ก็แย่งไก่กันมาพอสมควร
โอ้ดู
ไอเดียใช้น้ำลายอย่างเดียว ในการพ่นพิษใส่มายูเพื่อให้มายูส่งไก่มาให้นะคะ
ไอเดีย
แต่มายูไม่ยอม
ไอเดียปิดคลิปก่อนลูก
อันนี้ก็
ปิดคลิปก่อนลูก
ว่าไงคะวันนี้ยังไงคะ
<laughs> ขู่ อ่ะลูก
กูอย่างเดียวนะคะ
สำหรับคลิปนี้น้องไอเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องไอเดียด้วยนะ
บ๊ายบาย
จะพ่นพิษลูกอย่างเดียวเลย
บ๊ายบายโอ้ยมายูกินไก่ก็มายูกินตีนไก่
อ้าวใครเนี่ย
อย่าเพิ่งทิ้งก่อน
ไปแล้ว